สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮง วันนี้เราพาท่านผู้ชม มาที่ปราสาทภูมิโปนเช่นเคยนะท่านผู้ชมเนาะเปิดภาพมาก็เป็นภาพสวยๆนะท่านผู้ชมเนาะ เป็นอย่างไรกันบ้างท่านผู้ชมสำหรับช่องของ เราก็ให้ถูกอีกแล้วนะท่านผู้ชมเนาะเขียนให้ชัดเจน เก้าสามสามเก้า นะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับใครที่เข้ามาดู ซึ่งเป็นตัวเลขที่วัดกุดแห่นั่นเองนะท่านผู้ชม ที่เราเขียนให้ แบบจะๆเลยนะท่านผู้ชมเนาะ เก้าสามสามเก้า นะท่านผู้ชมเนาะรวมทั้งตัวเลขอื่นๆที่เรากลับให้ หลายๆประตูนะท่านผู้ชมเนาะ มีใครถูกหวยถูกลอตเตอรี่กันบ้างท่านผู้ชมส่วนแอดมินก็ได้บ้างนะท่านผู้ชมเนาะ ก็พอได้กินได้ใช้นะท่านผู้ชม แอดมินก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะท่านผู้ชมเนาะที่ทางช่องของเรา ก็นำตัวเลขสวยๆคัดตัวเลขสวยๆมาฝากมาให้นะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับในงวดนี้เราก็จะมาที่ปราสาทภูมิโปนนะครับ วันนี้เราไม่ได้มา วันนี้เราไม่ได้มารูปนะท่านผู้ชมนะแต่ว่าเราจะมาจุดธูปขอหวยกับแม่ตะเคียนทองที่นี่นะท่านผู้ชม บรรยากาศสวยๆที่เรานำมาฝากยามเย็นแบบนี้นะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม ความสวยงามยังคงมีอยู่ที่นี่ที่ปราสาทภูมิโปนนะท่านผู้ชม ความสวยงามรวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ ยังรอให้คุณมาค้นพบและพิสูจน์นะท่านผู้ชมเนาะ เราเก็บภาพบรรยากาศสวยๆแบบนี้มาฝากท่านผู้ชม ในยามเย็นนะท่านผู้ชมเนาะ แบบนี้นะท่านผู้ชมเนาะลมมาแล้วนะท่านผู้ชม ลมอะไรเอ่ยท่านผู้ชมลมคิดถึงหรือเปล่าท่านผู้ชม วันนี้ก็มีคนมาเที่ยวนะท่านผู้ชมเนาะ รถแอดมินอยู่ด้านโน้นนะท่านผู้ชมรถคันสีน้ำเงินนะท่านผู้ชมเนาะ ไปไหนก็ต้องไปกับรถคันนี้นะท่านผู้ชม เราเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากท่านผู้ชมก่อนที่เราจะเข้าไปขอตัวเลข กับแม่ตะเคียนทองโดยวันนี้เราจะจุดขอ ตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองกับธูปของเรานะท่านผู้ชมเนาะ ส่วนบรรยากาศยามเย็นแบบนี้ เราก็จะมาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันก่อนก่อนที่เราจะเข้าไปขอตัวเลขนะท่านผู้ชม ภาพที่อยู่เบื้องหน้าของท่านผู้ชมในขณะนี้ก็เป็นปราสาทภูมิโปนนะท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้ก็ใกล้จะสี่โมงเย็นแล้วนะท่านผู้ชม ความสวยงามยังคงมีอยู่ที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะ กับภาพบรรยากาศสวยๆที่เราเก็บมาฝากตอนเย็นๆนะท่านผู้ชม อย่าลืมมาท่องเที่ยวกันที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะรวมทั้ง มาขอตัวเลขสวยๆกับแม่ตะเคียนทองก็ได้นะท่านผู้ชม ความสวยงามยังคงรอคุณอยู่ที่นี่ที่ปราสาทภูมิโปนนะท่านผู้ชม บรรยากาศยามเย็นแบบนี้เราถ่ายทอดมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน สวยไหมท่านผู้ชม อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะท่านผู้ชมนะว่า น่าเที่ยวกันหรือเปล่านะครับสำหรับที่ปราสาทภูมิโปนช่วงเย็นของวันนี้นะท่านผู้ชม ท้องฟ้าก็สีฟ้าฟ้าสดใสนะท่านผู้ชมเนาะ ความสวยงามยังรอคุณอยู่ที่นี่ที่ปราสาทภูมิโปน เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินก็เพิ่งเดินทางมาถึงนะท่านผู้ชม ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามที่มีให้ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย เราเก็บภาพบรรยากาศดีๆสวยๆแบบนี้มาฝากท่านผู้ชม ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮง ความสวยงามยังรอคุณมาพิสูจน์ที่นี่พร้อมความศักดิ์สิทธิ์นะท่านผู้ชมเนาะ ที่ปราสาทภูมิโปนนั่นเองนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเดินทางไป จุดธูปขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองกันดีกว่านะท่านผู้ชมนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะท่านผู้ชม เราเก็บภาพบรรยากาศสวยๆแบบนี้มาฝากท่านผู้ชม ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับ ความสวยงามยังรอคุณมาพิสูจน์ที่นี่ที่ปราสาทภูมิโปนนะท่านผู้ชม อย่าลืมมาพักผ่อนกันด้วยนะท่านผู้ชมนะรวมทั้งมาขอ ตัวเลขกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะท่านผู้ชม เราจะเข้าไปขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชมเนาะ ส่วนรถคันนี้ก็เป็นของแอดมินนั่นเองนะท่านผู้ชม ไปไหนก็ต้องไปกับรถคันนี้นะท่านผู้ชม ไม่ว่าจะใกล้หรือไกลนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลข กับแม่ตะเคียนทองของเราเลยดีกว่านะท่านผู้ชมเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะท่านผู้ชม เราเดินทางมาด้วยกันนะครับเดี๋ยวมาดูซิว่าวันนี้ เราจะได้ตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม ขออนุญาตจุดธูปก่อนนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับในวันนี้เนาะ เดี๋ยวมารอติดตามตัวเลขใน ธูปด้วยกันนะท่านผู้ชม ขออนุญาตจุดธูปแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงเดี๋ยวติดตามแอดมินไปด้วยกันนะท่านผู้ชม จุดธูปไปแล้วนะท่านผู้ชมนะจุดธูปขอไว้แล้วเนาะกับแม่ตะเคียนทอง เดี๋ยวเราก็จะมาดูตัวเลขกันอีกครั้งนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวแอดมินก็จะพาเดินเที่ยวก่อนแล้วค่อยมาดูตัวเลขทั้งสามตัวของเรานะท่านผู้ชม เดี๋ยวค่อยมาดูนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวไปเดินเล่นกับแอดมินกันก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ คุณกำลังอยู่กับแอดมินเทพณัฐกรทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับ สำหรับคนที่เฮงเฮงก็เข้ามาดูในคลิปนี้กันด้วยนะท่านผู้ชม ช่วงบ่ายของวันนี้นะท่านผู้ชมนะสำหรับ การเดินทางของเรานะท่านผู้ชมสำหรับมาที่นี่ที่ปราสาทภูมิโปนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราค่อยมารอลุ้นกับตัวเลขนะท่านผู้ชมเนาะ ด้านนู้นนะท่านผู้ชมก็จะเป็นห้องน้ำเนาะที่มองไปเป็นสีชมพูส้มๆนะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดมินก็จะพาเดินเที่ยวกันก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ เราค่อยมาดูตัวเลขกันอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชม มาดูความสวยงามที่ปราสาทภูมิโปนกันก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ มาดูซิว่าที่นี่มีอะไรกันบ้างนะท่านผู้ชม ฝั่งนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะท่านผู้ชมนะแล้วเขาก็จะปลูกดอกไม้เรียงรายกันนะท่านผู้ชม แต่แอดมินก็จะพาเดินเที่ยวกันก่อนก่อนที่เราจะไปดูตัวเลขทั้งสามตัวของเรานะท่านผู้ชม สำหรับใครที่อยากจะมาท่องเที่ยวช่วงเย็นๆแบบนี้ มากับพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือจะมากับแฟนก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะ สวยไหมท่านผู้ชม เราจะพาเดินเที่ยวนะท่านผู้ชมเนาะ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูตัวเลขด้วยกันมาเดินเที่ยวกันก่อนนะท่านผู้ชม เราเก็บภาพบรรยากาศสวยๆแบบนี้มาฝากท่านผู้ชม สำหรับใครที่ยังไม่เคยมาหรือมากันแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ สวยๆกันนะท่านผู้ชม เราเก็บภาพบรรยากาศมาฝากคุณคุณ สำหรับใครที่อยู่ไกลบ้านนะท่านผู้ชมเนาะ อาจจะเข้ามาดูในคลิปนี้ก็อาจจะคิดถึงที่บ้านก็ได้นะท่านผู้ชม สวยไหมท่านผู้ชม สวยนะท่านผู้ชมเนาะ อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะท่านผู้ชมเนาะ ช่วงเย็นก็อากาศไม่ร้อนนะท่านผู้ชม ก็อากาศเย็นสบายพอดีพอดีนะสำหรับที่นี่นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปดูสระน้ำกันก่อนนะท่านผู้ชมก่อนที่เราจะเข้าไปดู ตัวเลขกันนะท่านผู้ชมนะเราเก็บภาพบรรยากาศสวยๆแบบนี้มาฝากท่านผู้ชม กันนะครับ สวยไหมท่านผู้ชม ท้องฟ้าก็สีฟ้าฟ้านะท่านผู้ชมเนาะ ความสวยงามก็ยังรอคุณอยู่ที่นี่รอมาให้คุณพิสูจน์ กับความสวยงามที่ปราสาทภูมิโปนนะท่านผู้ชม เราเก็บภาพบรรยากาศยามเย็นแบบนี้มาฝากท่านผู้ชม ให้ได้รับชมกันอย่างเต็มอิ่มนะท่านผู้ชมเนาะก่อนที่เราจะเข้าไปดูตัวเลข ที่แอดมินจุดธูปไว้นะท่านผู้ชมเนาะ สวยไหมท่านผู้ชม เราจะไปดูตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชมนะที่แอดมินจุดธูปไว้นะท่านผู้ชม เราเดินทางไปด้วยกันนะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับดอกไม้สวยๆที่นี่นะท่านผู้ชมสวยไหม สวยนะท่านผู้ชมเนาะ สวยไหมท่านผู้ชม กับดอกไม้สวยๆนะท่านผู้ชมนะที่เราเก็บมาฝาก ท่านผู้ชมทางบ้านนะท่านผู้ชม สวยมากเลยท่านผู้ชม เห็นไหม สำหรับดอกไม้ที่นี่นะท่านผู้ชมนะ โดดเด่นนะท่านผู้ชมสวยๆเนาะ เราเก็บมาฝากคุณคุณ เอฟ ซี ของเรานะท่านผู้ชมเนาะ พร้อมทั้งความสวยงามพร้อมทั้งตัวเลขเราเก็บมาฝาก ท่านผู้ชม ทุกทุกท่านที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้เราเดินทางไปดูตัวเลขนะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูที่ว่าที่แอดมินจุดธูปไว้ตัวเลขจะเป็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม ก็ไม่ไปได้นิดเดียวเองนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวค่อยมารอดูกันอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชม ตัวเลขออกมาแล้วนะท่านผู้ชมเนาะสองตัวเนาะ มาดูตัวที่สามด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวที่สามจะเป็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมที่แอดมินจุดธูปขอหวยกับแม่ตะเคียนทอง ที่ปราสาทภูมิโปนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมารอดูตัวที่สามด้วยกันนะครับว่าจะเป็นตัวเลขตัวไหนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับ คลิปนี้เรามาดูว่าตัวเลขจะเป็นอย่างไรนะท่านผู้ชม งวดที่แล้วนะท่านผู้ชมเนาะแอดมินก็มาไลฟ์สดที่นี่แต่พอดีเน็ตไม่ดีนะท่านผู้ชมเนาะ คราวนี้เราก็มาถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอย่างเต็มอิ่มนะท่านผู้ชม กับความสวยงามรวมทั้งตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองที่นี่นะท่านผู้ชม เดี๋ยวมารอลุ้นกันตัวเลขตัวที่สามจะเป็นตัวไหน มาดูนะครับสำหรับตัวเลขตัวแรกที่ปรากฏออกมาก็เป็นตัวเลขห้านะท่านผู้ชม ตัวที่สองก็เป็นเลขแปดตัวที่สามก็เป็นเลขสามนะครับ มาดูว่าตัวเลขจะเข้าจะปังไหมสำหรับงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคม สองห้าหกสี่นะผู้ชม ห้าแปดสามนะผู้ชมเนาะห้าแปดแปดห้าแปดสามสามแปดห้าสามสามห้านะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับตัวเลขสวยๆจากช่องเลขเด็ดคนดวงเฮง ห้าแปดสามนะท่านผู้ชม ห้าแปด แปดห้า แปดสาม สามแปดรวมทั้งห้าสาม สามห้านะครับฝากตัวเลขสวยๆทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงไว้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ทางช่องของเราพบกันบนช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงสำหรับตัวเลขนะครับ ที่ปรากฏมาให้เห็นนะท่านผู้ชมก็เป็นตัวเลข ห้าแปดสามนะท่านผู้ชมเนาะเก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะท่านผู้ชมตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลข ในงวดนี้นะท่านผู้ชมเนาะ ห้าแปดสามนะท่านผู้ชมเนาะห้าแปด แปดห้า แปดสาม สามแปด ห้าสาม สามห้าสำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ